สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เรามีมาเลด้วยนะจ๊ะเออวันนี้นะคะหมอแก้วก็ยังอยู่บ้าน ก็คือนั่งเคลียร์งานที่บ้านเสร็จไปแล้วหนึ่งยก แล้วก็เมื่อเช้าตาเจ็บดูสิตายังแดงๆเลยอยู่เช้าอยู่ๆตาแดงเฉยเลย นึกในใจว่าจะอัดคลิปได้ไหมว่ากู แต่ก็ทำได้นะคะ เพื่อทุกคนที่จะได้มีโชคมีลาภในวันนี้แต่นะคะเมื่อเช้าแก้วไปปล่อยปลามาด้วย เอาบุญมาฝากทุกคน อนุโมทนาสาธุบุญ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ และที่สำคัญเดี๋ยวทำคลิปอะไรเสร็จเนี่ย ก็จะแวะไปทำบุญลงศพค่ะแบบ อืมอยากทำอะไรเงี้ยพอดีจะทำบุญให้กับ เออเขาเรียกนะลูกค้าหรืออะไรเงี้ยด้วยที่ที่เขาฝากปัจจัยทำบุญแล้วก็ เหมือนมีน้องเขาไม่สบายเราก็อยากจะช่วยทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ จะได้สบายใจเพราะว่าก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยเมื่อกี้ก็เคลียร์งานดูดวงไปอะไรก็แบบเออเฮ้ยเออเดี๋ยวไปทำบุญสักหน่อยดีกว่าก็ตอนแรกวันนี้ตั้งใจว่า คุยกับเพื่อนแล้วก็คุยกับเออนะคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเออวันนี้เขาไม่ไปไหนนะตัวเองเขาจะนั่งเคลียร์งานที่บ้านเพราะบ่ายสามมีไลฟ์สดกับดวงดีก็พอคุยกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเออไปสักหน่อยเดี๋ยวจะได้สบายใจนะคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณบ้างเจ็บตาเนี่ย <laughs> โอเควันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านวันนี้คนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะวันอาทิตย์ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะจ๊ะ คนวันจันทร์จงมั่นใจในตัวเองแล้วซื้อเลขที่ตัวเองชอบย้ำคนวันจันทร์จงมั่นใจในตัวเองแล้วซื้อเลขที่ตัวเองชอบนะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารและวันพฤหัสย้ำนะคะอังคารและพฤหัสในวันนี้ให้คุณซื้อเลขที่เกี่ยวกับคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นเลขที่คุณแม่ชอบเลขบัตรประชาชนคุณแม่หรือเบอร์มือถือคุณแม่ย้ำนะคะเลขที่คุณแม่ชอบไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือหรือเลขที่คุณแม่ชอบนะคะสำหรับอังคารกับพฤหัสจะได้โชคได้ลาภจากแม่จ้ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนหนังสือย้ำนะคะคนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนหนังสืออาทิเช่นวันนี้จ่ายค่าเทอมไปเท่าไหร่เลขที่เรียนรหัสที่เรียนของลูกอย่างอย่างน้องอย่างแก้วเนี่ย น้องจำย้ายที่เรียนใหม่เนาะเมื่อวานก็ไปจ่ายค่าหนังสือไป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทอะไรเงี้ยก็จะซื้อเลขพวกนี้แหละอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังสำหรับคนที่เกิดวันพุธแต่ถ้าคุณไม่มีใครเรียนหนังสือเลยนะ ก็ลองหาคนใกล้ตัวแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนวันศุกร์นะคะวันนี้เรื่อยๆเอื่อยๆให้เปิดกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแล้วหยิบแบงค์ขึ้นมาแล้วดูเลขอย่างแก้วเนี่ยแก้วก็จะมี แบงค์ขึ้นมาหนึ่งแบงค์เรามาดูกันว่าได้เลขอะไรเผื่อใครจะมีโชคไปกับแก้วในวันนี้ แทนแทนหกเจ็ดสามนี่นะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากตามเลขแก้วคุณตามกันเองก็ได้ค่ะสำหรับแก้วแก้วเกิดวันศุกร์แก้วหยิบแบงค์ขึ้นมาได้หกเจ็ดสามแต่พวกคุณไม่เชื่อแก้วดวงของคุณมีกันเองคุณซื้อเลขอันนั้นได้เลยนะคะแต่วันนี้แก้วว่าก็จะลองมาเลยหกเจ็ดสามนะ มาดู วันศุกร์นะคะไอ้วันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนย้ำวันเสาร์ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนวันนี้คุณจะมีโชคมีลาภจากเลขที่อยู่บนบัตรประชาชนค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆผ่านโควิดไปด้วยกันนะแล้วใครที่กำลังท้อจงคิดไว้ว่าคุณก็ไม่ได้แย่คนเดียวมีคนอื่นแย่ด้วยแต่ทุกคนก็จะผ่านไปด้วยกันค่ะ